สำหรับมหาปฏิบทานสูตรที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็มีชื่อว่าโพชฌงเจ็ดแต่ว่าเป็นโพชฌงของมหาปฏิบทานนสูตรนี่ผมก็จะขอนำมาพระบาลีมากล่าวไว้แต่เพียงพอเป็นนิทัศนะ แล้วก็ถ้าบางตอนใดๆตินว่าคำอธิบายซ้ำๆกันมากผมก็ยังงดไว้จะเอาแต่เนื้อแท้ของทุกปปของพ่อชงจิตมาแนะนำบรรดาท่านหลายสำหรับพระบาลีเนื่อในพ่อชงจิตมีว่าอย่างนี้สำหรับโพชชงนี้เป็นพ่ชงในมหาคติประฐานสูตร ความมีอยู่ว่าปุณณะจัปรังพิกเวพิกขุธรรมเมสุธรรมานุปัสีวิหารติเป็นต้นผมจะว่าเพียงเท่านี้ภาษาบาลีก็ขอนำเอาเนื้อความซึ่งเป็นภาษาไทยมากล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก <c oughs> พิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพฌทคชงพชทงชงนี้ความจริงท่านแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรู้มีอยู่เจ็ดอย่างเมื่อดูก่อนพิสุทั้งหลายย่อมก็อย่างไรพิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือพชทชงเจ็ด เมื่อดูก่อนพิสุจนทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินัยนี้อันหนึ่งเมื่อสติสัมโพชฌงคือองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรู้คือสติมีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงมีอยู่พระณภายในจิตของเราหรือว่าเมื่อสติสัมโพชฌงไม่มีณภายในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยปริการใดย่อมรู้ชัดด้วยปริการนั้นด้วยอันหนึ่งความเจริญขึ้นความบริบูรณ์ของสติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วย นี่สำหรับบาลีต้นพมจะกล่าวไว้แต่เป็นเพียงเท่านี้ตอนนี้ก็รูะว่าถ้าจะกล่าวไปยืดยาวก็มีเจคข้อก็มีในความซ้ํากันต่อไปในตอนท้ายท่านว่าอะไรบ้าง,งาาเ,เป็นว่าพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาหินธรรมเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งเป็นภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปภายในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเรืงความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเพียงแต่สักว่าเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ไม่เธอย่อมไม่ติจจดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะ,อะไรในโลกด้วยดูก่อนวิสุทธ์นั้หลายวิสุทธ์ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือโพชฌงเจ็ดอย่างนี้ นี่เป็นอันว่าผมขอนำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสซึ่งมีเนื้อความเจ็ดข้อเหมือนกันมีข้อความคำอธิบายเหมือนกันแต่เ,เรื่องของสติมาพูดแต่เพียงอย่างเดียวนี่สำหรับโพชดชงตอนนี้เป็นเรื่องการที่เราจะพึงปฏิบัติให้เข้าถึง การปฏิบัติเข้าถึงจริงๆนี่เขาไม่ได้ใช้การแกะตัวหนังสือเป็นสําคัญการแกะตัวหนังสือเป็นปกตินั่นเขาเรียกว่าสัญญาเพราะว่าตอนตั้งแต่ธรรมานุธรรมาธรรมะสติปัฏฐานเลยนิวรณ์มาแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมด ตอนนี้เป็นตอนที่ใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้แต่ความจำอย่างเดียวคือจำได้ด้วยแล้วก็คิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยทรงอารมณ์ด้วยมีทั้งมีทั้งสัพะวิปัสสนาล้วนหมายความว่าสัถะคืออารมณ์ที่ทรงอยู่เมื่อแท้จริงๆเป็นธรรมดา สำหรับโพ่ชงองค์เป็นเครื่องตัดสรุ้มีเจ็ดอย่างที่กล่าวว่าหนึ่งสติความระลึกได้ <c oughs> ตอนนี้สติเรานึกอะไรต้องหันไปดูตัวนึกที่พระพุทธเจ้าบอกให้เรานึกบอกให้เราคิดเนี่ยเรานึกเราคิดอะไรกันแน่ ก็ต้องถอยหลังนึกคิดลงไปว่าตั้งแต่โน้นจับอนาปานุสติกมามฐานเข้ามาว่ากายานุปัสนามาหาปฏิปทานมีอะไรบ้างหนึ่งอนาปานุสติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเพื่อเป็นการฝึกอารมณ์ของเราให้ทรงตัวนี่อย่าทิ้งไม่ได้สองสามปชิชญญะตัวการ สมัสัญญะตัวรู้ตัวว่าเวลานี้เราทําอะไรอยู่เพื่อหรือว่าเราทําแล้วเราคิดแล้วเราพูดแล้ว <c oughs> สามวริยาบทการเคลื่อนไหวทางกายเวลานี้เราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปข้างหลังเราทําอะไรอยู่แล้วก็ต่อมาสตินึกได้ไว้เสมอว่า คือในปฏิกูลระบับาการสาร3ิสองเต็มไม่ได้ความสุปบกในธาตุบัปคือธาตุสี่เต็มไม่ไความสุปรกในนวาวสีเต็มไมด้สรซาศพคือร่างกายของเราเหมือนกันกบซรกาศพมีแต่ความสุปรกเป็นของไม่น่ารักร่างกายของเราร่างกายเขาของคนอืน่น แล้วก็มาด้านเวทนาในสุขเวทนาก็ดีในทุกขเวทนาก็ดีในไม่สุขไม่ทุกขเวทนาก็ดีขึ้นชื่อว่าเวทนาทั้งหมดในเมื่อเรามีร่างกายเวทนาประเภทนี้มันก็ครอบงำจิตใจเราแล้ว <c oughs> ก็มาในด้านจิตตานุบัสสนาว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตไม่มีราคะ จิตมีโทสะหรือว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตไม่มีโมหะอันนี้ต้องทวนต้นกันอยู่เสมอจึงก็ตั้งรื่อยเข้ามากว่าจะถึงโพชิชงย้อนกลับถอยหลังเข้าไปว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้องค์สมเด็จปัญญาสีสอนเราเพื่ออะไร สอนให้เราทราบสอนให้เราเข้าใจว่าการมีเบญญาขันแบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ในตอนท้ายท่านยิ่งกล่าวว่าเราไม่ควรยึดถือร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปล่อยอารมณ์เสียด้วยวตัดสกายะทิฏฐิอารมณ์ก็ถึงปณิภานคือความเป็นอรหรันต์ นี่สติตัวนี้ต้องนึกย้อนถอยลงไปเสมอว่าจริงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความจริงตามนั้นนี่เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าเอาสติเข้าไปนึกนึกแล้วก็นึกเฉยเฉยตามแบบฉบับที่เขาเขียนมานใช้ไม่ได้กำลังใจต้องเห็นไปด้วยสติที่จะส่งเข้ามาได้หรือไม่ได้ก็ใจเป็นตัวนึก เมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปตามนั้นนี่เป็นอันว่าสตินนึกไว้ตั้งแต่อนาปานุสติกรมฐานเข้ามาจนทั้งถึงโพชฌงเจ็ตให้ท่านหลายพยายามคราควรพิจารณาทบทวนอยู่เสมอเป็นปกติแล้จิตของท่านจะคลายจากอำนาจของกิเลสทีละน้อยดัน้อยตามความตั้งใจ หรือว,ว่าตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกอะไรไม่นึกก็ช่างเถอะนึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเต็มไปได้วยความสุขสงบสมม,มุมร่างกายเต็มไปได้วยปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์คือเวทนาที่เข้ามาสวยกับใจก็เป็นเครื่องทำใจให้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลาเราไม่มีความปรารถนาที่มีร่างกายต่อไปสำหรับเรา <c oughs> นี่สำหรับเรื่องสติคิดอย่างนี้พยายามคิดไปด้วยแล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคือว่าไม่ใช่จำอย่างเดียวจำอย่างเดียวใช้ไม่ได้ <c oughs> ได้มาพูดชงข้อดีสองธรรม,มวิจยะคือความสอดส่องธรรมตัวนี้เป็นตัวบอกถึงปัญญาโดยชัดว่าใครควรสอดส่องธรรมมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงพูดชงตัวนี้เมื่อเวลานี้จิตใจของเราเนี่ยพอใจมีความเข้าใจในธรรมนั้นไหม เห็นด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่านับตั้งแต่อารมณ์ต้นคือตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานเข้ามาจนงข้องตั้งกว่าจะถึงโพชฌงเจ็ดตอนนี้กำลังใจของเราซึ้งในธรรมนั้นมามหรือเปล่าเรามีอารมณ์ละอะไรได้บ้าง ของหยาบที่เราจะพึงละได้คือร่างกายมันเต็มไปด้วยความสุขปรกใจควันยาของเรามองเห็นหรือเปล่าหรือว่ายังมีความมัวเมาอยู่ <c oughs> นี่องสมเด็จพระบระมครูให้สอดส่องหาความจริงถ้ายาสอดส่องกันโดยย่อๆจริงๆก็หมายความว่ากรรมที่เป็นกุศลกด็ดีกรรมที่เป็นอกุศลกด็ดีคืออารมณ์คิดที่มาในใจ มันมีในใจของเราอยู่เป็นปกติในส่วนใดเป็นส่วนมากคือความรู้สึกที่เป็นอกุศลมากหรือว่าความรู้สึกที่เป็นกุศลมาก <c oughs> นี่เป็นของผิวเผินถ้ายันนึกลงไปทีว่ากำลังใจเขาเราทรงตัวมั่นเป็นสมาธิเกาะอ,อยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลตลอดเวลาหรือเปล่าที่เรียกกันว่ากำลังของชานโลกี อันนี้มีในใจของเราเป็นปกติไหมในว่าแต่สูงขึ้นไปว่าเวลานี้จิตใจของเราสามารถจะตัดขันห้าใด้รือยังเรายังมีห่วงร่างกายของเราหรือหรือว่าเรายังห่วงร่างกายของคนอื่นหรือว่ายังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหรือบางอย่างถ้าขึ้นชื่อว่าความห่วงใยใดๆยังมีอยู่ยังถือว่าใช้ไม่ได เรายังไม่เชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรด้วยอนาจปัญญาจริงตอเมื่อไรเราพิจารณาว่าขันห้าเป็นสภาวะเต็มด้วีความสกปรกไม่น่ารักขันห้าเป็นสภาวะเต็มด้วีความทุกข์ไม่มีการทรงตัวขันห้าต้องสลายตัวไปในสุดในที่สุดมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา สภาวะนั้นนี้เมื่อใดเราเกิดขึ้นมาอะไรมีขันห้าอะไรเราต้องพบกับความทุกข์เมื่อนั้นแต่ว่าเวลานี้จิตใจของเราวางขันห้าเส้นได้แล้วอยากจะตายเขาเชิญหรือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของสำหรับของเราที่จะมีขันห้าต่อไปกำลังใจของเรามีความมั่นคงอย่างนี้บ้างหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยกสามต้นสก,กายาธิติมีความรู้สึกว่าเราจะตายวิจิกิจฉาไม่สงสัยในคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาท,ทาัมุติเจ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วก็ศีลรัตปรามาทมีศีลบริสุทธิ์รักพระนิพพานเหมือนอารมณ์เป็นองค์ของม่โสดาบันสามารถทรงได้ในยอย่ดง ให้ยังก็เร่งรัดจัดทำขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก็พยายามสังโยกอันดับที่สองก็คือว่ากามาฉันทะเราตัดชันได้ด้วยกำลังของอสุภกรรมฐานหรือว่าปริกูระบับธาตุบัปนวาสีเราสามารถตัดได้แล้วหรือย่ง ดรวยพยาบามสามารถจะตัดได้ด้วยอำนาจของปัญญาคือใช้พรมีหัรสี่เข้าัดขวางแล้วตัดได้ได้อย่างนี่เป็นองค์ของพระอนาคามีสำหรับพระรหันจะไม่ต้องว่ามากพระรหันง์กกล่าวมาแล้วก็คือตัดขั้นห้าเสียทั้งหมดขั้นห้าของเราขั้นห้าของเขาททรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหมด ไม่มีการยึดถือกันห้าร่างกายของเราข้างกายของบุคคลอื่นทรัพย์สินต่างๆในโลกลอยหมดถีอว่าสภาวะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นมันจะอยู่ก็อยู่มันจะตายก็ตายช่างมันความห่วงใยใดไม่มีสําหรับเราความพอใจในขันห้าไม่มีสําหรับเราต่อไปนี่เป็นธรรมวิทยะทำได้แลรือย่าง ใช้อจจิตใจไใข้ครวรใช้ปัญญาไข้ควรไว้เสมอเสมอข้อดีสามวิทยาความเพียรน,นี่อารมณ์เป็นเครื่องต่อสู้การที่เราจะหักข้ามอารมณ์ใจไม่คบกับกิเลสเป็นของยากเพราะอารมณ์จิตมันมีอยู่เสมอมรักใคร่อยู่กับกิเลสมานาน นี่เวลาที่เราจะจากกันทั้งๆท,ท,ที่กำลังรักก็ต้องใช้ความเพียรเข้ามาหาข้ามอารมณ์จิต <c oughs> คือเพียรละความชั่วเพียรประพฤติความดีเป็นอันดับแรก <c oughs> เป็นองค์ของประสูาาบันนี่เพียรละขันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพียรละขันห่าของเราด้วยเพียรละขันห่าของบุคคลอื่นด้วยเพียรละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเป็นองค์ของอาราหันต์นี่เราต้องใช้ความเพียรอยูๆ่ๆใช้เฉยแย่ไม่เกิดขึ้นนะมันไม่ได้มีคนที่จะมรรลุมรรคผลได้ต้องทําแบบนี้ก้อี่สองค์สมเด็จปัญเสศีกัตตดว่าปีติคือความอิ่มใจ ขณะใดที่เราใช้ความเพียงขับราประหายความชั่วขณะนั้นความชั่วถอยหลังไปจากจิตอารมณ์ที่จะคิดสร้างความชั่วคือทำลายศีลฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยน่าความสงสัยอารมณ์ที่คิดว่าเราจะไม่ตาย อารมณ์ที่ทำลายศีลไม่มีสำหรับเราเวลานี้ทำเบื้องต้นของเรามีพร้อมแล้วค,คือคือมีความรู้สึกเสมอว่าความตายเป็นของปกติธรรมดา,นาคนละสายเกิดมาในโลกมันต้องตายเราไม่หวั่นไหวต่อความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ไม่หวั่นไหวอะไรเพราะเรามีทุนพอในเบื้องต้น ก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่ความดีเบื้องต้นเกิดกับเราแล้วความเบื่องปีติเกิดขึ้นว่าบายภูมิเราพ้นแล้ว เพราะว่าสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะของพระโสดาบันถ้าดีขึ้นไปนั้นถ้าความปลื้มแต่งนี้มันมีความปกติเกิดขึ้นเป็นปกติเราก็จับเอาสก,กายทิติขอโทษจะว่าไปถึงกรรมฐา,าน40่สิบเสื่อยเพราะมันชิน เอาปริกูรสัญญาธาตุสี่นวสี9เกาเข้ามาหาักล้างความรู้สึกว่าความสวยสดงดงามของบุคคลและสัตว์แล้วทำลายความรู้สึกพอใจในระหว่างเพศเห็นว่าสภาวะของร่างกายมัน,นมีสภาพมันก็ซากศพมีความเบื่อนหน่ายมีความนังเกียจในร่างกายของเราและร่างกายของบุคนอืน่น มีพรมิหานสี่หักร่างความโกรธความย่ำบาดจิตให้อภัยต่อคนที่ทำความผิดอยู่เสมอจัดแปลพยาทานอันนี้ทรงตัวขึ้นมาได้จิตใจก็มีความเอิบอิ่นใจมีความพืืมใจเป็นตัวปีติในพ่อชงในที่สุดปีติก็ไปจบลงตอนที่ละคันห้าละกายเขาเราละกายเขาบุคุณอื่นละ,ละวัตถุทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้ทงนี้ก็ต้องอาศัยสติธรรมวิทยาวิทยะเป็นเพื่อนประคับประคองช่วยกันจัดทำปีติกิจเกิดขึ้นมาได้นี่ข้อที่หองค์สมเด็จระจอมไตรายสมตัดว่าปัสสธิความสงบใจและก็สงบอารมณ์ก็เป็นความจริงแล้วถ้าเราทำได้มาตามลำดับเมื่อเรามีจิต รู้สึกว่าความตายมีแน่สำหรับเราเราไม่หวั่นไหวในความตายมันก็เป็นความสงบเราไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเชื่อกฎขงกรรม,มอารมณ์มันก็สงบเรามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์มันก็สงบจิตใจก็สงบ อารมณ์มันก็สงบไม่มีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอยู่ยังมีรักมีโลภมีโกโรธมีหลงเล็กน้อยก็ตัดมันเส้นด้วยสกายทิติแล้วก็อสุภกรรมฐานแล้วก็ตัดเส้นด้วยพม,มีหารสีอารมณ์ก็สงบมากขึ้นก็ยังมีอารมณ์สร้างอยู่ตอนนี้ก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมครูตัดเซ่หมดเลยก็ตัดราวไกลราวละไกายขอบางคนอื่น ไม่ยินดีในกายของเราไม่ยินดีในกายของคนอื่นไม่ยินดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามแนวนมหาพริเปรธานในสดตอนนี้จิตสงบจริงๆร,รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ม่เกิดในโลกเป็นของธรรมดาทั้งหมดถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อารมณ์ก็สงบตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตตัดว่าเป็นปัจสติ ความจริงพูดไปพูดมาก็ยันของเดิมมันก็ของเก่ามาข้อดีหกพระองค์ว่าสมาธิคือความตั้งใจมัน่นคือการทรงกำลังใจว่าวาเราจะทำลายสังโยกทั้งสิบรายการให้พินาศไปจะไม่ยอมให้กำลังใจข้อเราเป็นท่าของกิเลตันหาุปาทานและกุศลกรรม ตั้งใจแล้วก็คลำดูว่าสังโยกตัวที่หนึ่งได้แก่อะไรคือสก,กายทิฐิแต่กายยทิตัวหลงว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราจะไม่มีในกําลังใจของเราเราจะมีความมั่นใจไว้เสมอตั้งไว้เสมอว่าอารมณ์อย่างนี้จะไม่มีในความรู้สึก จิตใจของเราจะยอมรับนับถือตามความเป็นจริงสิ่งใดที่มันเปิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความเสื่อมไปในทมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ไม่ยอมให้ใครตัวอันนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็เราคิดไว้เสมอว่าทรงกําลังใจว่าเราจะไม่ติดร่างกายของเราไม่ห่วงใยร่างกายของคนอื่นไม่ติดในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดในโลกทรงอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ให้มันอยู่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าสมาธิทั้งสูงคือตัวบรรลุโคตชงก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละข้อที่เจ็ดอุบเบขาความวางเฉย อย่างนี้เขาเรียกสังขารูปเปฆาญาณไม่ใช่ว่ามันนั่งวางเฉยเขาด่าก็าาไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ที่เกียจด,ดา่าตอบเขาว่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ที่เกียจว่าตอบแต่จิตใจยังว่่งมีอย่างถือว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะตอบแทนเมื่อนั้นอย่างนี้เขาเรียกขันตีอดเอ้ขันตีอดัดไม่ใช่ขันตีอดยังไม่ใช่เบกขา มือเบรขายจริงๆก็เฉยมันทุกอย่างอเอาอารมณ์ใดที่มันมีความสุขเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ของโลกก็วางเฉยถือว่านี่มันไม่ใช่ตัวจริงมันไม่ใช่ตัวแท้ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนอารมณ์ใดที่มันเป็นความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความหวั่นไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุงเอาสังขารูปเิขายานคือวางเฉยในขันห้าเสียให้หมดเพราะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นนั้นมันเป็นของธรรมดาที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้อะไรละ่ะความแก่ก็มาเกิดขึ้นแล้วรู้ว่าชาติวิทุขาความเกิดเป็นทุกข เชอราวิทดียวข้าความแก่เป็นทุกข์รานำวิเดียขังความตายเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเรายึดแต่ว่าถ้าใจเราไม่ยึดยอมรับนัาถือตามความเป็นจริงไอความจริงของมันอย่างนี้นั่นก็คือความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรายึดถือมัน แล้วก็วางมันเส้นเลยขันห้าเกิดแก่เจ็บตายตายช่างมันเลิกขันก็ราร่างกายของเราร่างกายขราราายขาบุคคลอื่นไม่สนใจอะไรทั้งหมดเป็นอุมเบกขาวางเฉยมันจะป่วยไขย้ไม่สบายก็เฉยพรนี้สุดถ้ามันจะพังก็เฉยคือไม่ต้องการมันอีก ด้วยเฉยโดยไม่ต้องการอีกอารมณ์มีต้องการอย่างเดียวอยากใจพ้นขันห้านี้ไปขึ้นชื่อว่าสภาวะทั้งหลายที่เป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพรมคนดีไม่ต้องการมีสําหรับเราอาดาบรรดาท่านเบโยคาวจรทั้งหลายสําหรับการแนะนําในโพชฌงเจ็ดในมาหาปฏิปทานนาสัสรสําหรับวันนี้ก็ขอยุติไวแต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านสร้างกำลังใจทรงกำลังใจให้เป็นปกติพิจารณาทำนาพ่อชงทั้งเจ็ดรายการแต่ความจริงไม่ควรจะทำเฉพาะวันนี้วันเดียวพ่อชงท่านเจ็ดรายการนี้ทรงอยู่กายในกำลังใจของท่านบนใดท่านบุนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงบรรลุมรรคผลได้โดยง่าย